ครับสวัสดีครับผมกิตมงคลนิลวัฒน์นะครับชื่อเล่นชื่ออั๋นครับ จบพืชศาสตร์สาขาพืชผักของมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ครับ หลังจากที่ผมเรียนจบก็ผมก็ได้มาทำการเกษตร เลยครับ โดยเริ่มแรกก็คือทำเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าแล้วก็พอมีทุน เพิ่มมาเรื่อยๆก็ทำ ปลูกผักไฮโดรโปนิก พอผมปลูกผักเสร็จแล้วก็ ผมก็ หารายได้เสริมอย่างอื่นเพิ่มไปเรื่อยๆครับจนวันหนึ่งผมไปเห็น ข้อมูลใน YouTube ครับมันมีการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ผมก็สงสัยอ้าวตั๊กแตนมันเลี้ยงได้ด้วยเหรอผมก็เลย สั่งซื้อมาครั้งแรกก็1 ขีด ขีดละ 1,000 นะครับ พอเอามาเริ่มเพาะตามที่เขาบอกทุกอย่างก็ ผลที่ได้ออกมาก็คือไม่ดีครับได้แค่100 กว่าตัวเองจากไข่1 ขีด พอหลังจากนั้นผมก็ยังไม่ได้ยอมแพ้อะไรครับผมก็ลองเลี้ยงศึกษาเลี้ยงไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งก็ ผมก็ได้ขยายมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับตอนนี้ก็มีโรงเรือนเลี้ยงอยู่7โรงเรือนครับ ครับผมขั้นตอนในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับขั้นแรกก็พอเราได้ไข่มาแล้วเราก็มาทำการฟักครับโดย เราจะใช้เวลาฟักครับประมาณ 10-15 วันครับ พอฟักเป็นตัวออกมาเราก็เริ่มให้อาหารกับตั๊กแตนโดยอาหารที่เราให้ก็เป็นพวกหญ้าใบกล้วยหญ้าหวานอิสราเอล หญ้าเนเปีย ใบอ้อยครับ ครับผมพอเราเริ่มเลี้ยงมาเรื่อยๆพอ ตั๊กแตนเริ่มมีปีกครับประมาณ30กว่าวันครับ35วัน ก็ มันก็จะเริ่มจับคู่พอหลังจากจับคู่แล้วครับก็เราก็จะเอาทราย เข้ามาวางไว้ในโรงเรือนครับ แล้วก็พอเวลาครบ พอเราเลี้ยงไปได้สัก45วันนะครับเราก็เริ่มจับขายได้เลย สำหรับอากาศหรือว่าอุณหภูมินะครับในการเลี้ยงตั๊กแตน ถ้าอากาศหนาวมากตั๊กแตนจะไม่ค่อยกินอาหารครับสังเกตง่ายๆเลยช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าหนาว ตั๊กแตนจะไม่ค่อยกินอาหาร ช่วงเช้าๆครับต้องมันจะเริ่มกินช่วงประมาณสักแดดให้พอแดดออกครับสัก10 โมงกว่าขึ้นไปครับ สำหรับโรงเรือนที่บ้านนะครับเพราะว่าช่วงเช้าโรงเรือนที่บ้าน จะยังไม่โดนแดดครับจะโดนแดดประมาณสัก10 โมงครับสำหรับแต่ละโรงเรือนนะครับปริมาณไข่ที่ผมเลี้ยงก็คือ5 ขีดครับ แต่ว่าพอโตแล้วพอ ฟักออกมาแล้วก็เดี๋ยวธรรมชาติเขาก็จะเป็นตัวคัดสรรเองครับว่าตัวไหนแข็งแรงก็จะอยู่ต่อไป โดยธรรมชาติตั๊กแตนก็จะกินกันเองอยู่แล้วครับสำหรับตัวไหนที่อ่อนแอครับแล้วก็ใส่เยอะไว้ก่อนครับเผื่อเหลือเผื่อขาด ตั๊กแตนก็รวมตัวผู้ตัวเมียเลยครับ ตัวผู้กับตัวเมียก็ตัวผู้จะตัวเล็กกว่าตัวเมียครับ ง่ายๆ สำหรับปัญหาหรืออุปสรรคในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็ ในตอนแรกครับ พอหลังจากที่ฟักออกมาเป็นตัวแล้ว ตั๊กแตนจะมีปัญหาศัตรูของแมลงก็คือหนึ่งอย่างก็คือมดครับ เราต้องระวังไม่ให้มดเข้าไป ยุ่งกับตั๊กแตนครับไม่เพราะว่าพอถ้าเข้ามดเข้าไปปุ๊บตั๊กแตนจะโดนกัดครับ ปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องน้ำครับ ไม่ว่าน้ำฝนหรือว่าน้ำจากอะไรครับ ถ้ามีขังในโรงเรือนก็คือตั๊กแตนจะตกลงไปแล้วก็ไปจมน้ำตายครับ อยากจะแนะนำครับสำหรับผู้ที่อยากจะเลี้ยงใหม่ก็ แนะนำให้เป็นอาชีพเสริมมากกว่า เพราะว่า ตอนนี้ก็ หลังจากที่ตั๊กแตนบูมเยอะแล้วครับ ก็คนก็เลี้ยงเยอะครับ ไข่จากกิโลละหมื่นก็ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่พันแล้ว สำหรับตลาดตอนนี้ ก็ขายตัวสดนะครับ ได้เรื่อยๆครับ เพราะว่าคนเราต้องกินทุกวัน แต่ว่าสำหรับตลาดที่จะเอาขายไข่อะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มนิ่งแล้ว เพราะว่า ไข่ซื้อไปครั้งเดียวครับ สามารถขยายต่อได้จนสุดจนเราหยุดเลี้ยงครับ สำหรับ ตัวสด กับไข่ในทางสวนเราทางฟาร์มเราก็สามารถจะเป็น ตัวสดมากกว่าครับ เพราะว่าไข่มันราคาสูงครับผมก็ขายกิโลละหมื่นเหมือนเดิมครับ ตัวสดนะครับ ก็จะมีออเดอร์มา ลูกค้าจะออเดอร์มาครับ สำหรับคนที่อยากจะศึกษานะครับ ก็ต้อง ศึกษาผ่านทาง YouTube ครับมีมากมายครับ ให้เลือกสรรหาดูได้เลย แล้วก็ สามารถติดต่อมาทางผมได้ หมู่ 3ตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หรือว่าติดต่อมาทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ความสุขข้างบ้านครับ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือเบอร์ 0998014269 ครับ